สวัสดีค่ะ สวัสดีราศีธนู ผู้ที่เกิดในวันที่ สิบสี่ ธันวา ถึง สิบสี่ มกรา เป็นดวงโดยรวม เป็นเรื่องของงาน เป็นเรื่องของความรัก เป็นเรื่องของสุขภาพ เยี่ยม เยี่ยม จะเยี่ยมไปหมดทุกสิ่ง เพราะว่าเป็นเดือนมหาเสน่ห์ของราศีธนู ในเรื่องของงาน จะมีความสัมพันธ์แบบลับๆในที่ทำงาน ไม่รู้ระหว่างใครหรือกับใครแหละ นะ ในที่ทำงาน ความสัมพันธ์นี้ จะเป็นไปอย่างเงียบๆ จะเป็นไปอย่างลับๆ เพราะมันเปิดเผยไม่ได้ มีคนสนับสนุนทางการงานของธนูอยู่ อืม การงานไม่นิ่ง มีความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เพราะมันเป็น Temperance Temperance เนี่ย จะบอกว่าเป็นการเดินทางบ่อยๆ หรือเป็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องโปรเจกต์ของงานก็ได้ ในเรื่องของ เอ่อ ความไม่แน่นอนของการงานก็ได้ เพราะตอนนี้ทุกอย่างไม่มีความแน่นอนบนโลกใบนี้ เพราะก็รู้ๆกันอยู่ว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร ธนูบางท่านอาจจะได้งานใหม่ๆ ในเดือนธันวา ใครที่หางาน ดูงาน สมัครงาน มองหางานใหม่ๆ จะได้รับงานใหม่ๆ รวมไปถึงเสน่หาในที่ทำงานด้วย จะไปถูกตาต้องใจ ไม่รู้ว่ากับหัวหน้างานหรือเพื่อนร่วมงาน เป็นเสน่หาที่เปิดเผยไม่ได้ เพราะมันเป็น The Devil หรือเป็นงานที่จะต้องมีใต้ตรงใต้โต๊ะ จะต้องมีการจ่าย จ่ายในเรื่องของงาน จ่ายให้งานมันสะดวก มีการคุยกันนอกรอบ เนาะ เดวิลนี่คงคุยกันในรอบไม่ได้ เป็นการปรึกษางานลับๆ มาว่าของเรื่องงานกันต่อ ในเรื่องของงานของธนู รู้สึกว่าการรับภาระมากเกินไป บางทีก็อยากจะหยุด เพราะบางทีรู้สึกเหนื่อย รู้สึกล้า รู้สึกเบื่อกับภาระที่จะต้องเผชิญ ด้วยเผชิญแล้วมันจะต้องใช้ความคิดใช้พลังงานมากๆในการทำงานที่มันเป็นสิบไม้ ความรับผิดชอบสูงมาก บางทีรู้สึกว่า งานนั้น จ็อบนั้นคืออยากจะปิดโดยเร็ว คืออยากให้มันจบโดยเร็ว อยากให้มันผ่านไปเร็วๆ แต่ว่ามันเหมือนกับทำแล้วมันไม่จบอะ เออ มันจะต้องมีอะไรเข้ามาทำให้ธนูจะต้องแบบตัดสินใจแก้ไขในเรื่องของงาน ถามว่าโชคลาภการงานดีไหม ดีค่ะ โชคลาภการงานดี แต่มันมาพร้อมๆกับความรับผิดชอบ แต่ในเดือนธันวา มันมีเสน่หาในเรื่องของงาน อืม เออ เพราะว่าเนื้อหอม ในช่วงเดือนธันวาเป็นช่วงเนื้อหอม เป็นช่วงที่จะต้องเปย์ เป็นช่วงที่จะมีงานเลี้ยง งานเฉลิมฉลอง นะ มันก็จะมีเรื่องของการเปย์ในเรื่องเนี่ย เฉลิมฉลอง เยอะแยะมากมายเลย หรืออาจจะธนูบางท่านอาจจะหักมุมไป คือไม่ได้เฉลิมฉลองในเรื่องของการเปย์ในเรื่องของงานเลี้ยง แต่จะเป็นพวกงานสังคม งานเพื่อคนอื่น งานทำบุญโรงทาน เออ เกี่ยวกับงานการกุศล นะ ของธนูในบางท่าน ดังนั้นต้องบอกว่า ทั้งเงินทั้งงานของธนูในเดือนธันวาดีมาก แต่มันก็จะมีรายจ่ายที่ตามขึ้นเป็นเงาอะ ในช่วงของเดือนธันวา อืม เป็นช่วงที่ธนูจะต้อง ระมัดระวังในเรื่องของรายจ่าย อย่าคิดว่า ทำอะไร ไม่ผิดแผน ไม่พลาด ให้ระวังให้ดี ความผิดพลาด นั่นหมายถึงการเสียเงิน การเสียเงิน การที่จะต้องจ่ายเงิน การที่จะต้องแบบ ประมาทน่ะ อืม แล้วมันจะมีรายจ่ายจรหรือรายจ่ายอะไรที่ ไม่ได้คาดเอาไว้อะ นั่นแหละ ธนูก็จะมีเกณฑ์ใช้ตังค์เยอะในช่วงของเดือนธันวา แต่ ในช่วงของเดือนธันวาก็จะมีความสุข ความสุขเกี่ยวกับ การจัดการ จัดการกับปัญหา จัดการกับทั้งเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัว ถึงแม้ว่ามันจะไม่สมบูรณ์นัก แต่ ปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้น ถ้าเรารู้ทริคของมัน ถ้าเรารู้ นิดเดียวอ่ะ เออ แก้ไขปัญหาให้มันตรงจุด ธนูจะรู้สึกว่า สบายอกสบายใจเป็น The World อืม ถ้าเรารู้แนวแล้วเราแก้ไขได้ สเต็ปของมันเป็นอย่างนี้ เราก็ควรที่จะแก้ไขอย่างนี้ เมื่อปัญหามันเคลียร์ได้ ธนูจะรู้สึกสบายใจในช่วงของเดือนธันวา ในเรื่องของงาน ถึงแม้มันอาจจะยุ่งยุ่งหน่อย ยุ่งยุ่งนี่หมายถึง อืม การงานที่มัน เหมือนกับมันจะมากอง มันจะมาสุมในเดือนธันวาที่จะต้องจัดการที่จะต้องเคลียร์ อืม เคลียร์ไม่ได้ อ่ะ คุยกันนอกรอบ อืม ประมาณอย่างนั้นแหละ เพราะนะ อย่างที่บอกก็คือ ธนูเป็นเดวิล รู้หลบเป็นปีก รู้หลีกเป็นหาง รู้จัก บริหารงาน อืม ฉลาดทันเกม เรามาว่ากันถึง ความรัก ความรักของคนคุยในเดือนธันวา ของธนู ก็ ไม่พ้นในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ ไม่ต่ำกว่าสอง ถามว่าเยี่ยมไหม เยี่ยมไม่เยี่ยมไม่รู้ ธนูไปคิดเอาเอง บางทีก็รู้สึกเบื่อเบื่ออยากอยาก คนหนึ่งอยากไป คนหนึ่งอยากอยู่ คนหนึ่งอยากรั้ง สองเศร้า สามเศร้า สี่เศร้า วุ่นวายมาก เนี่ย ยึดไว้หมดไง สิบไม้ ยึดไว้หมดแล้วมันก็เลย กลายเป็นอะไร กลายเป็น question กลายเป็นปัญหา กลายเป็นที่จะต้องแบบจำไม่ จำไม่ จำไม่ ก็ยึดเอาไว้หมด ไม่เลือกใครคนใดคนหนึ่ง พอไม่เลือกปุ๊บ มันก็จะวุ่นวายอย่างนี้แหละนะธนู คนนั้นก็ดี คนนี้ก็ทิ้งไม่ได้ ตัดไม่ได้ คือพอเหมือนกับอยากจบมันไม่จบ มันจะมีการกลับมา กลับมาก็ไม่ได้มีคนเดียว มีทั้งคนเก่า มีทั้งคนใหม่ คือคุยกันให้อีลุงตุงนางวุ่นวายกันไปเลย เป็นเดือนแห่งมหาเสน่ห์ของธนู อืม เป็นความรัก เป็นความผูกพัน เป็นผลแห่งโชคชะตา เป็นเรื่องของชะตากรรม ที่มันหลีกกันไม่พ้น คนลับๆ นั่นแหละ ที่จะสร้างปัญหาให้ธนู เพราะเขาค่อนข้างที่จะมีอิทธิพล ต่อหัวจิตหัวใจของธนู มากกว่าคนที่ธนูรักแล้วเปิดเผย คนที่เปิดเผยไม่ได้ค่อนข้างจะมีอิทธิพลกับธนูมาก ที่ไม่ว่าจะตัดเขาอย่างไรก็ตัดไม่ได้ ลบออกไปไม่ได้ ทำใจไม่ได้ ถ้าไม่มีเขา ธนูจะรู้สึกสูญเสียแล้วรู้สึกว่าไม่ได้อะ เสียคนนี้ไม่ได้ เขาเป็นคนที่มีความสำคัญต่อเรามาก เยี่ยม <laughs> ถามว่าเยี่ยมไหม มันก็เยี่ยมนะกับคนที่เรารัก แต่มันอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างที่มันเปิดเผยไม่ได้ เพราะมันมีการคบซ้อนของธนู อืม ไอคนที่ไปไปมาๆนั้นไม่ได้รักอะไรเท่าไหร่เลย ไอคนที่ซ่อนเอาไว้ที่ซุกเอาไว้นั่นแหละ ที่มันตัดกันไม่ขาด อ่ะมันมีนะความรักที่ไม่คุยกันเลย ไม่คุยกันเลย ไม่เฟซ ไม่ไลน์ ไม่แชท แต่รักคนนั้นน่ะ อืม รักคนนั้นมาก ประมาณอย่างเงี้ย แต่ไอคนที่ไปกินไปดื่มไปเที่ยวด้วยกัน มารับกันทุกๆอาทิตย์ มารับกันมาเจอกันเลิกงาน ก็คุยกันนัดกันทานข้าวทานข้าว กลับรู้สึกว่าเฉยๆงั้นๆไม่ได้รู้สึกที่จะผูกพัน แต่กับคนที่อยู่ลึกๆอยู่ภายในใจคนนั้นแหละ ที่กลับรู้สึกนึกถึงเขาอยู่ตลอดเวลา เขามีอิทธิพลต่อธนูตลอดเวลา อืม นั่นแหละ เรียกว่าความรักไหมอ่ะ แบบเนี้ย อืมเนาะ สำหรับคนที่มีครอบครัว คนที่มีครอบครัว มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ การงานด้วยไหม รู้สึกเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของการงาน รู้สึกว่าการบริหารการเงิน มันรั่วไหลในเรื่องของครอบครัว นี่ Temperance อยากเก็บแต่ไม่ได้เก็บ รายจ่ายของธนูในช่วงของเดือนธันวา รายจ่ายมากมาย เกี่ยวกับครอบครัว มีเยอะแยะอาจจะเป็นเรื่องของ การ ซื้อบ้าน การซื้อทรัพย์สินเพื่อครอบครัว มีการจ่ายหนักเปย์หนัก คือในความคิดของธนูคือ เอาง่ายๆว่า อยากเก็บทรัพย์สินเนาะ อยากเก็บไว้มากกว่า เนี่ย เพราะมันเป็นสิบไม้ อยากจะเก็บ อยากจะ เอาไว้ชื่นชม ไม่อยากให้มันแบบเสียออกไป เออ แต่มัน มัน มัน มันจะต้องเสียน่ะ อืม Temperance จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง มันยังไม่นิ่ง นะ ถึงแม้ว่า ในเรื่องของการเงินของธนูจะดี ดีมากๆใน ในเดือนธันวา แต่ สภาพมันไม่นิ่งอ่ะ นั่นล่ะ อาจจะมีการจ่ายเพื่อคนรักครอบครัวอะไรก็ว่ากันไปเนาะ ในช่วงของเดือนธันวา อืม ในเรื่องของความรักเนี่ย มันมีโชคลาภจากคนรักหรือว่า คู่ครองด้วย จะมีของขวัญของฝากที่น่าพึงพอใจ จากคนรักคู่ครองไม่ว่าจะเป็นคนคุยหรือเป็นครอบครัวนะ ความรักโชคลาภดีมาก The World ในบางรายธนูอาจมีการเดินทาง ไปยังต่างถิ่นไปยังต่างประเทศ เดินทางท่องเที่ยว อาจจะไป ฮันนีมูน ไปเติมความหวาน แต่ว่า สับรางให้ได้นะธนู เพราะว่าในช่วงของเดือนธันวา ธนูมีคนคุยเยอะมาก อืม แต่คนที่ไม่คุยนั่นแหละ คือคนที่อย่างที่บอกก็คือ ธนูมีความมั่นคงต่อเขามาก แต่ว่าก็ เก็บไว้ในใจ เนาะ เพราะความสัมพันธ์ของธนูในช่วงเดือนธันวานี่มัน มันมีหลายคน อืม เสน่ห์แรง คือถ้าไม่ตัวธนูเสน่ห์แรง ก็จะเป็นคนคุยของธนูเขาเป็นคนเสน่ห์แรงมาก ธนูก็เลยไม่รู้ว่าจะจัดการยังไง อ่า มันเป็นแบบนั้น ส่วนเรื่องของสุขภาพ ในเรื่องของ การกินการดื่มการเที่ยว ให้ระวัง การติด ติดดื่ม ติดพวกของมึนเมา ระวังสุขภาพจะแย่ ตับไตไส้พุงเนี่ยระวังให้ดี เพราะการดื่มจัดดื่มหนัก หรือการติดพวกอะไรล่ะ บุหรี่เนาะ ติดบุหรี่ ติดสุรา ติดอะไรก็ตามที่มันเป็นประเภท ของต้องห้ามอ่ะ กับสุขภาพอ่ะ ก็ระวังให้ดีนะ ติดบุหรี่มากๆ ปอดก็จะเดี้ยง ติดเหล้ามากๆ ตับก็จะเดี้ยง อะไรพวกนี้ก็ระวังหน่อย ดูแลสุขภาพให้ดีๆนะ ธนูในช่วงของเดือนธันวา แล้วก็ในเรื่องของเงิน การลงทุนการเสี่ยงที่ไม่คุ้นเคยอย่าไปลงทุน เพราะมีโอกาสเดี้ยง เดี้ยงในเรื่องของเงิน คืออย่าไปสุ่มสี่สุ่มห้าลงทุน หรืออย่าให้ใครยืมเงิน ในช่วงของเดือนธันวานะจ๊ะ ชาวธนู เดี๋ยวมันจะมีปัญหาเกิดขึ้นในเรื่องของเงินของทอง กับคนที่หยิบยืมไป หรือกับคนที่เราร่วมลงทุน เพราะอะไรที่เราไม่รู้จริงเราไม่ถนัดก็นะ มันจะมีเหตุของการสูญเสียเงินได้ในช่วงของเดือนธันวา แต่โชคลาภ ความรักจากความเสน่หาการเงินดีค่ะ ก็ระมัดระวังในเรื่องของพวกนี้ เอาล่ะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้แม่หมอด้วย ก็ต้องบอกว่าสวัสดีปีใหม่ <laughs> สวัสดีปีใหม่ เพราะว่านี่เป็นเดือนสุดท้ายของปี เดี๋ยวคลิปหน้า คลิปหน้านี้ต้องบอกว่าแม่หมอจะลงคลิป อ่า คลิปละครั้ง คลิปละวัน คือปกติคลิปหนึ่งเนี่ย แม่หมอจะทำ ไม่ใช่คลิปหนึ่งสิ คือประมาณครั้งหนึ่งแม่แม่หมอจะลงคลิปประมาณสามหรือสี่คลิปต่อวัน ทีเนี้ยพอลงไปปุ๊บเนี่ย มันจะเกิดอาการมึน เพราะเราจะต้องอ่านไพ่ เราจะต้องตีความ มันก็เลยแบบ มึนๆ อึนๆน่ะ คือปีใหม่นี้แม่หมอก็จะเริ่มใหม่ โดยการที่ลงคลิปวันละคลิปเท่านั้น มันจะได้มีพลังในการอ่าน มันจะได้แบบเต็มที่กับการอ่านไพ่ คือจบจากการทำคลิปมันจะได้ไม่มึน มันจะได้ไม่อึน มันจะแบบ บางทีจบมาแล้วทำคลิปหลายอันแล้วมันพูดไม่ออก เพราะเราใช้พลังงานกับตรงนี้เยอะ เดี๋ยวเดือนใหม่เดือนหน้าเดือนมกราปีใหม่ปีหกสี่ จะลงคลิปละวันเนาะ เออ ไม่ใช่คลิปละวันสี่วันละคลิป ขออภัยที่พูดผิด พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ